สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย วันนี้จะมาล่าช้านิดหน่อยเพราะว่าได้ตรวจสอบตัวเลขเพื่อให้เกิดความมั่นใจที่สุดนะครับ ผลการคำนวณก็ออกมาได้ดังต่อไปนี้ดูได้ตามภาพครับ เลขท้าย 3 ตัวฮะ เด่น 2 3 8 9 0 จับชุด 3 ตัวฮะ 428 429 520 ชุดรองฮะ 239 236 639 ชุด 2 ตัวนะฮะ 28 29 20 ชุดรองฮะ 38 39 30 อย่าลืมนะตัวเจาะตัวเน้นนะฮะ 3 ตัว 428 429 520 ชุด 2 ตัวเน้นนะ 28 29 และ 20 เป็นเลขท้ายต่อไปเป็นเลขท้าย 2 ตัวหน้าครับ เลขเด่นได้ตามภาพนะฮะ เลข 5 เลข 6 เลข 2 เลข 3 เลข 9 โดยมีเลขเด่น 5 และ 6 ตัวเจาะตัวเน้นนะฮะ 52 53 58 57 69 64 18 และชุด 34 ครับ ตัวเน้นตัวเจาะตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ ย้ำ 52 53 69 และ 64 EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะหากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และโดยเฉพาะกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อจะได้นำข้อมูลดีๆนำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม